เกือบหมดแล้วนะ
อือฮึ
อ่ามันเจ๊งเกือบหมดแล้วนะ
ครับ
อ่ารอบบ้านเราแต่ก่อนรุ่งเรืองเฟื่องฟูเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นตึกร้างกลายเป็นศูนย์ scamble อ่าเป็นศูนย์ call center ศูนย์พนันออนไลน์ถูกไหมอ่ารอบบ้านหมด
ครับ
นะคะอ่าฟิลิปปินส์ตั้งบ่อนมาตั้งแต่สมัยมาโกสห้าสิบปี
ครับ
นะเอ่อปรากฏว่าตัวเลขของประชากรที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเนี่ยมีในงานวิจัยเนี่ยนะคะว่าเอ่อมีหนี้สินมากขึ้นปัญหาสังคมมากขึ้นอาชญากรรมมากขึ้นเช่นเดียวกับกัมพูชาเลยที่มีคนเอ่อเอ่อวิจัย
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นชาวต่างประเทศนะคะเอ่อแต่รัฐบาลพยายามจะหยิบอยู่ที่เดียวก็คือที่สิงคโปร์
อา ครับ
สิงคโปร์นั้นเนี่ยเขาไม่ได้เอาเอ่อเรื่องของการพนันมาเป็นหลัก
อือฮึ
นะแต่เนื่องจากเขาเป็นเกาะเล็กเขามีที่เที่ยวไม่พอเขาก็ต้องสร้าง
ครับ
magnet ดึงดูดเป็น man-made ถูกไหมคะขึ้นมาจะเห็นว่าสิ่งที่เขาสร้างอ่ะอาจจะเหมือนกับที่รัฐบาลพยายามที่จะสร้างฝันให้เรา
ครับ
นะว่าเขาสร้างสวนสร้าง shopping center สร้างมี hall คอนเสิร์ตมีอะไรต่างๆดีๆนะคะแล้วก็มี entertainment complex ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันของเขาเนี่ยไม่ได้มุ่งไปเรื่องของการพนันแต่เขามุ่งไปในเรื่องของการที่จะสร้างแหล่งท่องเที่ยวสร้าง experience
ครับ
ให้กับคนที่ไปสิงคโปร์ที่เป็นเกาะเล็กๆไม่มีที่ไปมากนักนะคะซึ่งเราก็ไปไปดูกันจะไปเที่ยวไปเดินตามตรงมารีนาซึ่งสวยงามนะคะถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าดูจากมติครม.ดูจากเรื่องที่กฎหมายที่ยื่นเข้าไปเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันจะเป็นหนักในเรื่องของเราเนี่ยมันจะเป็นหนักในเรื่องของการที่พยายามจะเอาเรื่องพนันเรื่องเอ่อออนไลน์เนี่ย
ครับ
เข้ามาอยู่ในนี้ด้วย
อือฮึ
มันเป็นหนักอย่างนั้น
ครับ
และสิ่งที่พี่อยากจะพูดพี่พูดเป็นสามประเด็นแล้วกันประเด็นแรกก็คือว่าหนึ่งถ้าเราจะมุ่งสร้างรายได้เอามุ่งสร้างรายได้ก่อนนะเดี๋ยวมาพูดเรื่องแก้พนัน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราจะมุ่งสร้างรายได้เนี่ยถามว่าประเทศไทยเนี่ยกับสิงคโปร์เนี่ยมันผิดกันนะคะเรามีธรรมชาติภูเขาทะเลน้ำตกเรามีวัฒนธรรมมีโบราณสถานมีขนบธรรมเนียมประเพณีมีวิถีชีวิตและที่สำคัญเรามีคนไทย
ครับ
ที่มี hospitality ที่ดีมี service mind ที่ดีนะเราก็สามารถดึงดูดการท่องเที่ยวได้แต่สิ่งที่การท่องเที่ยวเราเนี่ยวันนี้เรากินบุญเก่าอยู่ตลอดเวลาเราไม่เคยใส่เงินลงมาเลยงบการท่องเที่ยวเท่าไหร่สองพัน
ครับ
กว่าล้านมาอยู่กี่ปีละพันล้าน สองพัน ล้าน แล้วเราไม่เคยกระจายอำนาจตรงนี้ให้กับชุมชนให้กับพื้นที่ เพราะเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้มาเที่ยวกันแบบมาช้อปปิ้งมาอะไรธรรมดานะ คนที่มีเงินเนี่ยจะมาหา experience
ครับ
จะมากินอาหารอร่อยๆนะตามตอกซอกซอย